ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาฟาร์มหมัดสายฟ้า แต่เกมมันบั๊กครับ คือทุกคนดูนะ เห็นไหม อันที่หนึ่ง ล่างจอเนี่ย กับหอกตาคุริมันไม่เห็น มันเป็นบั๊กฮะ ทั้งคลิปเลย ผมก็จะไปเลยนะ เลยนะ ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับทุกคน จะไปเลยนะ ตืม เชื่อ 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 ตอนนี้มันตายไปแล้วครับ แต่มาร์ทมันยังไม่ครบเลย ดูสิครับ เหลืออีกมาร์ทเดียวก็จะไปฟาร์มใหม่นะ ไปต่อกันเลยครับ ไปกันเลย จึ๊บ เก็บกล่องก่อนหน่อยสัก ครับ วันนี้ก็จะมาตีกันต่อเลยนะ เอ้า โจรสลัดบูครับ แต่ผมไม่ไป ไปไม่ทันหรอกคุณพระ ไม่ทันแน่ เนี่ยก็ไม่ทัน จะมาตีนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ครบแน่ ครบหรือเปล่า ยังไม่ครบ อะไรเนี่ย คือยังไม่ครบ ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วครับ คือก็จะแบบจะครบแล้ว นี่ไงครับทุกคน ครบแล้วครับ ดู skill อ่ะฮะ แบบนี้เหรอ skill แบบนี้นะ ซูมออกก่อน skill มันเป็นยังไงอะ รอดูไว้นะทุกคน ผมเพิ่งได้มา นี่ skill มันเป็นแบบไหนวะ รอก่อนนะครับ คือแบบมัน combo ได้เหรอ แบบมันโดดมาใส่แบบเนี้ย damage ก็ไม่ได้บอกนะ 3,700 combo กันได้เหรอครับ คือ เอ้า ติด bug ครับ เฮ้ยทุกคน ก็ประมาณนี้แหละหมัดสายฟ้าครับทุกคน นี่คือหมัดสายฟ้า ก็ขอตัวลาไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะไว้เจอ